มาดู การรื้อถอนราง ระหว่างช่วงสถานีหนองปลาดุกกับบ้านโป่งนะครับ อย่างที่น่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าตอนนี้ ระหว่างช่วงสถานีบ้านโป่งถึงหนองปลาดุก มีการให้รถไฟวิ่งแนวรางใหม่นะครับ เนื่องจากจะมีงานก่อสร้างทางคู่ เพิ่มเติมนะครับในส่วนงานก่อสร้างที่ยังไม่สามารถ ลงมือทำงานเข้าพื้นที่ได้ เพราะรถยังใช้ รางนี้อยู่ครับในช่วงก่อนหน้า ก็เลยต้องให้รถวิ่ง รางใหม่นะครับเพื่อที่จะได้รื้อถอน รางส่วนนี้ออกแล้วก็ ปรับแนวรางเข้ากับ แนวทางวิ่งทางใหม่ครับ รวมถึงรางประธานใหม่ ด้านขึ้นด้านลงที่ผ่านย่านสถานีหนองปลาดุกด้วยครับ ก็จะมีการก่อสร้าง เพิ่มเติมนะครับ ตลอดจนทางหลีก หน้าการสถานีบ้านโป่งครับ ก็นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ รถไฟนะครับต้อง เข้ารางใหม่แล้วก็ใช้ ชานชาลาใหม่ ที่สถานีบ้านโป่งกับหนองปลาดุก นี่ก็เริ่มรื้อถอนไป บางส่วนแล้วครับ มีการถอนหมดแล้วก็ตัดไปแล้ว แล้วก็เห็นแมคโครด้านนู้นนะครับกำลัง ทำงานเพิ่มเติมอยู่ ขออภัยที่ไม่ได้มาถ่ายตอนที่กำลังรื้อให้นะ มาติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับ หวังโครงการทางคู่จะเสร็จเร็วๆนะครับ เห็นได้ข่าวแว่วๆว่าตัว สถานีนครปฐมนะครับ เดือนหน้าหนึ่งกรกฎาคมนะครับ ก็มี แผนที่จะ ย้ายไปใช้สถานีต้นสำโรง ให้เป็นสถานีนครปฐม สถานีชั่วคราวไปก่อนนะครับ เพื่อจะก่อสร้างบริเวณ ด้านหน้าอาคารสถานีหลังเก่าเหมือนกันเห็นว่าจะมีการทุบสถานีนครปฐมด้วยครับ ก็เดี๋ยวมารอกันทีนึงว่า แผนนี้จะทำได้ตามแผนหรือเปล่าแล้วก็ จะมีการเซ็นคำสั่งอนุมัติหรือเปล่านะครับ